พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ในภาพรวมหลังจากรวมกันแล้วเนี่ยวันนี้ที่บอกว่า full spectrum หรือว่าเรียกว่ามีการบริการที่ครบวงจร ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำหรือเรียกว่า end to end เนี่ยนะวันนี้เนี่ย ซี จี เจ ดับเบิลยู ดี เรามีตั้งแต่โครงสร้างพื้นฐานของธุรกิจโลจิสติกเรียกว่า Logistic Infrastructure เรามีทั้งท่าเรือ เรามี terminal เรือนะครับ มีเรือ barge มีการให้บริการนำเข้าส่งออก นี่ก็คือเริ่มจาก Infrastructure
ตัวค่า freight margin มันลดลงก็จริง แต่ว่าเรามีการทำพวก value added service มากขึ้นทำให้ตัว จี พี margin ของเรายัง maintain ได้ดีอยู่ในเรื่องของตัวการจัดการเรื่องการนำเข้าเอกสารเอ่อเอกสารการนำเข้าส่งออกอะไรต่างๆให้กับลูกค้า ทีเนี้ยเราจะต้องจัดการความเสี่ยงนี้กับไอ้ตัวเทรนด์เนี้ยที่เราเห็นยังไง เราก็อย่างที่บอกเราก็ตั้งเป้า target ในเรื่องของตัวการขยายงานไปในอาเซียนเหมือนเดิม ซึ่งไม่ใช่เรื่องใหม่นะเป็นเรื่องที่ JWD เดิมเนี่ยก็ทำอยู่แล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ประกอบกับทาง เอส ซี จี แอล เดิม service ให้กับกลุ่มปูน ซึ่งลงทุนในภูมิภาคเนี่ยเกิน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีเนี่ยแล้วก็มีรายได้ค่อนข้างที่จะ significant อยู่จากรายได้เกือบ สามหมื่น ล้านของเราเนี่ยมีรายได้จากต่างประเทศประมาณสัก สี่พัน กว่าล้าน ทีเนี้ยเราจะต้องจัดการความเสี่ยงนี้กับไอ้ตัวเทรนด์เนี้ยที่เราเห็นยังไงนะฮะก็เราก็อย่างที่บอกเราก็ตั้งเป้า target ในเรื่องของตัวการขยายงานไปในอาเซียนเหมือนเดิม ซึ่งไม่ใช่เรื่องใหม่นะเป็นเรื่องที่ JWD เดิมเนี่ยก็ทำอยู่แล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับประกอบกับทาง เอส ซี จี แอล เดิมเนี่ย service ให้กับกลุ่มปูน ซึ่งลงทุนในภูมิภาคเนี่ยเกิน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีเนี่ยแล้วก็มีรายได้เนี่ยค่อนข้างที่จะ significant อยู่จากรายได้เกือบ สามหมื่น ล้านของเราเนี่ยมีรายได้จากต่างประเทศประมาณสัก สี่พัน กว่าล้าน
การไว้ตั้งแต่ต้นแล้วก่อนที่จะรวมบริษัทก็วางแผนไว้ อย่างที่ทุกท่านทราบคือเมื่อรวมกันแล้วเอ่อ equity size คือขนาดของทุนเรามันใหญ่ขึ้นจากเดิมเยอะมากเดิมประมาณ สามพัน กว่าล้านเนี่ยปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพันสามร้อย ล้าน ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เรามี debt capacity คือ room ในการที่จะกู้ยืมเพิ่มเติมเยอะมากเพื่อใช้ในการเติบโตต่อในการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นที่ผ่านมาเมื่อเดือนเมษายนนะครับเราก็มีการขออนุมัติจากผู้ถือหุ้นในการที่จะเพิ่มวงเงินนะครับเราเรียกว่า revolving credit line คือสำหรับการออกหุ้นกู้ลักษณะที่เป็น revolving นะครับจากเดิมที่เรามีอยู่แค่ สามพัน ล้านนะครับตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน
หลังจากเรารวมกันแล้วนะทำให้เราสามารถขยายธุรกิจได้รวดเร็วขึ้น โดยเฉพาะในธุรกิจที่เป็นธุรกิจต่างประเทศเนื่องจากการรวมกันปุ๊บมันทำให้ฐานทุนของเราใหญ่ขึ้น เราก็สามารถที่จะระดมทุนในการที่จะขยายการลงทุนได้เพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำดีล เอ็ม แอนด์ เอ การลด finance cost ที่ผ่านมาเราสามารถที่จะปรับ rating ได้สูงขึ้นด้วยก็ตรงนี้ก็จะเป็น positive impact ให้กับ SCG JWD แต่ไซส์มันใหญ่ขึ้นจาก หมื่นสามพัน กว่าล้านก็กลายเป็น สามหมื่นเจ็ดพัน ล้าน equity size ของเราจาก สามพัน กลายเป็น สองหมื่นสองพัน กว่าล้าน ก็ทำให้เราสามารถที่จะมีความสามารถในการระดมทุน แล้วก็สามารถที่จะขยายธุรกิจได้รวดเร็วขึ้น แล้วด้วย base ของ เอส ซี จี Logistics เดิมเนี่ยในต่างประเทศมีฐานรายได้อยู่แล้ว ก็สามารถให้ทำให้เราขยายในต่างประเทศได้รวดเร็วขึ้นด้วย แล้วก็มี partner มีซัพพลายเออร์ที่สามารถที่จะเป็น target ในการที่จะทำ เอ็ม แอนด์ เอ ได้แผนการลงทุนปีนี้คงจะประมาณใช้เงินประมาณสัก สามพันห้าร้อย ถึง ห้าพัน ล้าน ตลอดระยะเวลาอีก สองถึงสาม ปีตั้งงบไว้ประมาณสัก สองหมื่น ล้าน ในส่วนของตัว Logistics Supply Chain ณวันนี้สัดส่วนเกือบ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของรายได้ทั้งหมดเราก็คงจะ maintain อย่างนี้ ในต่างประเทศเราก็พยายามดูอยู่ แล้วก็พยายามที่จะหา local hero เหมือนกับ Transimex ในเวียดนาม ในฟิลิปปินส์ในอินโดนีเซียก็คงจะต้องหา target ต่อ แล้วก็พูดคุยกัน คาดหวังว่าในไตรมาสสามไตรมาสสี่นี้เราน่าจะสามารถจะทำในเรื่องของตัว ดีล เอ็ม แอนด์ เอ ได้ ขึ้นอยู่กับเรื่องราคาเรื่องยอดการเจรจากับเจ้าของเดิมอะไรต่างๆพวกนี้ด้วยก็ฝากติดตาม เอส ซี จี เจ ดับเบิลยู ดี ใน คิว สอง คิว สาม คิว สี่ ปีนี้แผนการลงทุนของเราทั้งหมดในเรื่องของตัว strategy ทั้งหมด ห้า ขาที่เราพยายามที่จะทำให้ถึงเป้าหมายให้ได้ภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ครับฝากติดตามด้วยครับ